สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมีนะครับรถ crossover นะครับที่ เป็นที่นิยมนะครับก็คือ Honda HRV นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.8e นะครับ ปี 2016 ครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้เราขายอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะครับแล้วคันนี้นะครับผ่อนไปแค่ 9,000 เท่านั้นนะครับ ถือว่าดีมากๆ ผ่อนไม่สูงจนเกินไปนะครับ โอเค คันนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ เป็นรถ Honda HRV นะครับ เป็นรถ crossover ที่เครื่องยนต์ 1.8 เลยนะครับ ขนาดตัวเล็กเนี่ย ขนาดตัวรถเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าได้เครื่องยนต์ 1.8 มาทำให้คันนี้ขับขี่คล่องตัวมากๆนะครับ มาเรามาดูโฉมเขากันดีกว่านะครับ โฉมเขานะครับ ไฟหน้าของเขานะ นี่จะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ แล้วก็มีไฟ 2 ดวงตรงนี้ด้วย มี daylight นะครับ ถือว่าดีมากๆคันนี้นะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำล้วนเลยนะครับ เป็นสีดำเงา ตัดด้วยแถบโครเมียมนะ แบบนี้สวยมาก แล้วก็มี โลโก้ Honda ด้วย นี่สวยมากๆเลยนะครับ กระจังหน้าก็เป็นแบบเส้นๆเส้นๆเส้นๆนะ มาดูถึงด้านล่างครับ ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกของเขาจะเป็นคู่หน้านะครับ เป็นวงรีนะครับ รูปทรงวงรี นี่กันชนด้านหน้าของเขาก็จะเป็นรังผึ้งด้วยนะ เห็นไหมครับ สวยมากๆนะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถประวัติดีนะครับ มือเดียวนะครับ ไม่มีประวัติชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำ 100% นะครับ เราคัดมาอย่างดีแล้วนะครับ มาดูต่อๆนะครับ ต่อไปล้อของเขานี่ จะเห็นว่าล้อของเขานะครับ จะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะ สีดำเงามันๆนะติดกับตัดกับ silver สวยมากๆนะครับ คันนี้ได้ขอบเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับ ก็คือดีมากๆเลย ยางก็คือร่องลึกใช้ได้อีกหลายปีนะครับ นี่ ตัวแม็กเขาเด่นมากอ่ะต่อไปมือจับของเขานะครับ มือจับของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีนี่ครับ ระบบ keyless นะครับ หรือ Smart Entry นะ ก็คือเปิดปิดประตูอัจฉริยะได้เลย ดีมากๆ ต่อไป กระจกของเขาแล้วกัน กระจกของเขาเป็นสีเดียวตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ มีตัดด้วยสีดำด้วย ด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ สีรถคือสวยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานคาสปาให้อีกนะครับ สวยกริบกริบแน่นอนนะครับ นี่ประตูก็ใช้งานได้ดีนี่นะครับ ใช้งานได้ดี แล้วดีไซน์ของเขานะ ประตูเปิดปิดด้านหลังจะไม่อยู่ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมก็แน่นอนครับ คันนี้นะครับ เติม E85 ได้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันขึ้นนะ มา เรามาดูถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังของเขานะ เนื่องจากเขาเป็นรถแฮชแบ็กครับ หรือว่ารถ 5 ประตูนะครับ ก็จะมีประตูท้ายด้านหลังเพิ่มขึ้นมาอีก 1 อันนะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นมีสปอยเลอร์ นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นี่ แล้วก็มีที่ปัดฝนด้านหลังด้วย ดีมากๆนะครับ เวลาฝนตกจะได้ดูด้านหลังได้ มาต่อไปอันนี้ผมชอบมากๆนะ HRV ไฟท้ายของเขานะ เขาจะสลัก เนี่ยเป็นเหมือนเพชรเลยนะ เหมือนเพชรเรียงเรียงเรียงกันเห็นไหมสวยมากๆนะครับ ไฟท้ายของเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับ นี่ด้านหลังก็คือ มี texture นะครับ มี volume มีหนักมีเบานะครับ คือรถค่อนข้างจะสวยเลยนะ นี่สลักโลโก้ HRV นะครับ นี่ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ด้วยก็คือประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ดีมากๆนะครับ โอเค ก็คันนี้ประมาณนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันดีกว่านะครับ เพราะว่าคันนี้รถแฮชแบ็กนะ เปิดได้ เปิดด้านหลังได้ มา ฟึบ โอ้โห ไม่รู้ใครพับไว้นะครับ แต่ว่านี่เลยนะครับ ถ้าใครอยากเก็บของเพิ่ม ก็พับเบาะให้ราบอย่างนั้นได้เลยนะ ก็จะมีพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้นะครับ เรา car spa ไปแค่ส่วนหนึ่งนะ ด้านในเรายังไม่ได้ car spa นะครับ เดี๋ยวเรา car spa ให้เต็มที่เลย รถสวยปิ๊งกริปเหมือนใหม่แน่นอนนะครับ นี่ ก็คันนี้มันจะเป็นรถ 5 ที่นั่งนะครับ ก็จะมีเบาะด้านหน้า 2 นะ แล้วก็ด้านหลังนั่งได้อีก 3-4 คน ก็ดีเลยนะครับ คันนี้แน่นอนมาดูกันหน่อยดีกว่า ไม่มีประวัตินะครับ ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ 100% นี่ จิกเข้านะครับ นี่แล้วก็พวกฉนวนต่างๆเนี่ยคือสภาพดีมากๆกริบๆเลยนะ รถปี 2016 ครับ คันนี้ไมล์ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นนะ ไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับ นี่มาดูตรงหัวน็อตหัวเนิร์ดนี่ เห็นไหมครับ ไม่เคยไขไม่เคยแกะ ไม่เคยแงะออกมาเลยนะ สภาพดีมากๆนะครับ โอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับคันนี้นะ ก็แคปหน้าจอคลิปนี้มานะครับ แล้วก็ส่งมาที่ Line นะครับ Official ของ Regent ครับ @RegentHomeCar นะครับ ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมมาเลย 20,000 บาทนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับ ก็ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีโปรนะครับ จองเพียง 199 บาทนะครับ ได้รับเงินกลับบ้านไป 20,000 บาทเลยนะครับ โอเค ด้านนอกก็แน่นอนว่าสวยงามรอบคันขนาดนี้นะครับ เป็นรถ crossover ด้วย เครื่องยนต์ก็ 1.8 นะครับ ขับมันๆ แถมเครื่องยนต์ iVTEC ประหยัดน้ำมันด้วย ก็ครบถ้วนมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันเพิ่มเติมด้านในกันไป เอาละครับ เราเข้ามากันด้านในแล้วนะครับ คันนี้นะ แน่นอนว่าเราจะได้มาเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เบาะค่อนข้างรูปทรงมีออกสปอร์ตน้อยๆนะครับสปอร์ตหน่อยๆนะนี่ มี texture มีเจาะรูนะครับทำให้ระบายอากาศนะ และตัวเบาะก็แน่นอนว่านิ่มมาก ค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับ นี่ และที่สำคัญนะ คันนี้นะครับ ไม่ใช่เบาะธรรมดา ไม่ใช่เบาะปรับด้วยมือนะครับ แต่ว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้า นี่ แต่จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ ก็ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ นี่ขึ้นลง นี่ลงก็ได้ขึ้นก็ได้นะ นี่แล้วก็เอนหลังก็ได้นะครับ ปรับหน้าปรับหลังได้หมดเลยนะ ค่อนข้างนั่งสบายนะ สำหรับผมที่ตัวใหญ่นะแต่ว่าก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นนะ ก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นก็คือนั่งได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูออปชันกันทีละอย่างเลยนะครับเราเริ่มจากพวงมาลัยก่อนดีกว่าพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัย power หุ้มหนังนะครับ ก็คือหนังสวยสภาพดีสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ มี cruise control ด้วยนะระบบล็อกความเร็วนะครับขับทางไกลไม่เมื่อยแน่นอน และก็ยังมีพวก ปุ่มเสริมนะเป็น paddle shift ด้วยนี่มี paddle shift ด้านข้างด้วยนะครับทดเกียร์ได้ขึ้นเขาลงเขาก็สบายขึ้นนะครับ นี่แล้วก็มีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกด้านล่างนี้อีกนะ เห็นไหมลูก นี่ก็คือดีมากๆล้ำมากๆเลยนะครับสำหรับพวงมาลัยนะ ออปชั่นจัดเต็มเลยอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูที่เกียร์ดีกว่าเกียร์คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะนี่ผมจะลองเข้าเกียร์ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ คือเกียร์ smooth มาก คือเกียร์เปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างลื่นไหลปุ๊บ และที่สำคัญนะเข้าเกียร์ R แล้วมีกล้องส่องถอยให้ด้วยมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับลูกค้าก็คือ ดีมากๆเลยนะกล้องชัดเจนใส่ปิ๊งใส่กิ้งเลยนะครับ มา ก็คือเกียร์ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็มี ปุ่มเบรกมือไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีเบรกโฮด้วยนะครับ ก็คือจอดรถเรากดปุ่มเบรกเรากดปุ่มเบรกโฮไว้นะครับ ก็ไม่ต้องมานั่งเหยียบค้างไว้ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ค้างไว้ที่เกียร์ N มันก็จะหยุดรถได้เลยดีมากๆโอเคเรามาดูกันที่หน้าจอหน่อยดีกว่าครับหน้าจอของเขานะ เชื่อมต่อได้ หลากหลายเลยครับก็คือจะเชื่อมต่อพวกวิทยุ FM AM นี่วิทยุ FM AM Media ต่างๆนะครับ USB iPod นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับมี AUX ให้ด้วยนะ ก็คือครบถ้วนนี่แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆด้านนี้นะครับ นี่ AUX USB นะครับแล้วก็ HDMI นี่เชื่อมต่อได้หลากหลายเลยนะครับมัลติมีเดียเขาโอเคเราลองมาฟังเสียงวิทยุกันหน่อยดีกว่า FM แล้วกัน สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ
ส่งผลให้ประเทศไทยจะมีฝน
ตอนนี้คือมีฝนตกอยู่ด้วยนะ
ในขณะที่ ฝนกระจายคลื่น
แต่ก็เสียงดังนะใช่ไหมเสียงดังฟังชัดเลยนะ
ทะเลอันดามันและอ่าวไทยทะเลเงียบถึงนิ่ง
ฟังข่าวได้ชัดเจนเลยนะครับ
ไว้
ฟังเพลงก็เพลินๆนะคันนี้นะผมบอกเลย มาก็คือระบบมัลติมีเดียคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนนะ ฟังวิทยุได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงจากมือถือก็ได้นะดีมากๆอ่ะส่วนระบบแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วปรับความแรงได้ปรับ อุณหภูมิได้นะครับ ปรับได้ว่าเนี่ยจะให้แอร์ส่องไปที่ไหน นะเป่าไปที่ไหนได้นะครับ ดีมากๆสุดยอดเลยนะเอ้ยผมลืมบอกไปเลยคันนี้เป็นระบบ push start นะครับเป็น push start แล้วด้วยนะ และที่ผมจะบอกคือคันนี้นะรถปี 2016 ก็จริงนะครับแต่ว่าสภาพดีมากๆดูจากคอนโซลด้านหน้านะครับ ดูสิ ไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะ ธรรมดารถมือสองเนี่ยถ้าปีเก่าๆเนี่ยมันจะมีความเยิ้มของพวกคอนโซลด้านหน้าอยู่ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพดีมากๆคอนโซลก็สภาพดีด้านบนก็คือสภาพดีไฟใช้งานได้ปกตินี่แล้วก็ดูหลังคาสิครับ กริบมากหลังคาสวยมากคันนี้นะ 595,000 บาทมีกระจกด้วย 595,000 บาทนะครับผ่อนเพียง 9,000 เท่านั้นตื่นเต้นแหละกระจก อ่ะนี่ดีมากๆเลยนะ นี่ผ่อนเพียงแค่ 9,000 เท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้ตังค์เลยลูกค้ามา โทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่าแคปวิดีโอนี้นะครับส่งไปที่ @regenthomecar นะครับ ได้รับส่วนลด 20,000 นะครับ วันออกรถนะครับลูกค้ามาแต่ตัวและหัวใจนะครับที่อยากได้รถคันนี้นะแล้วก็มาเอารถไปได้เลยนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยทันทีไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ โอเคดีมากเลยนะครับโอเค ด้านหน้าผมบอกเลยว่ากริปนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับเบาะเขาจะเป็นยังไงเอาละครับมาถึงเบาะด้านหลังแล้วนะครับก็คือเราพับเบาะไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมา กางเบาะขึ้นมา แต่ก่อนที่จะกางเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะ มันดีมากๆสำหรับการทำกิจการอะไรก็ได้นะครับไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่า ของมันใส่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเบาะปรับได้เรียบเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะสำหรับคนที่ต้องการเอารถไปใช้ไปทำงานด้วยนะครับพวกขายของออนไลน์เงี้ยต้องรับสต็อกมาไปเก็บที่สต็อกอะไรเงี้ยถือว่าดีมากๆโอเคมา ชึบยกเบาะ เบาะก็ไม่ได้หนักนะ เบาะเบาๆนะครับผู้หญิงก็ยกเองได้คนเดียวได้เนี่ยเบาะเบาๆเลยนะ ชึบ เดี๋ยวผมลองนั่งดูดีกว่าเอ้ย คันนี้นี่ได้พรมปูพื้นสั่งตัดด้วยนะ รอบคันเลยนะผมเพิ่งเห็นนะ พรมปูพื้นสั่งตัดเลยนะครับ นะลองนั่งกันสิ ฮึบ โอ้ คือดูจากภายนอกแล้วอะคันนี้ดูค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าข้างหลังอะพื้นที่เหลือมากเลยนะ ดูสิ เข่าผมไม่ชนนะผมค่อนข้างตัวใหญ่นะตัวสูงนะครับ แต่เข่าไม่ชนนะครับหัวด้านบนก็ไม่ชนด้วยนะ แล้วเบาะก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบาย นะไอ้ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ใช่ไหม นี่ปรับได้ให้เข้ากับความสูงของเรานะ ก็คือนั่งสบายเลยแถมมี ที่พักเบาะที่พักแขนด้วยนี่วางแขนได้ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นั่งสบายแถมเบาะสีดำสวยมากนะครับนั่งนิ่มสบายเลยนะครับคันนี้นะผมแนะนำเลยนะครับใครที่ ไม่อยากผ่อนแพงจนเกินไปนะครับ ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ แนะนำคันนี้เลยเพราะว่าเครื่องยนต์แรงนะครับ ขับขี่คล่องตัวมากๆนะครับ พื้นที่เก็บของก็ มีมากมายเช่นกันนะครับสำหรับราคา 595,000 บาทนี่ถือว่า ไม่แรงเลยนะครับ แล้วถ้าใครนะครับสนใจแบบว่า HRV ที่ เป็นสีอื่นอย่างเช่นสีดำผมก็มีนะ มีกระทั่งเป็นรุ่นซันรูฟก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเราคันนี้กันก่อนเดี๋ยวคันหน้าผมจะมาพาไปดูกันใหม่นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่าแคป คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ @RegentHomeCar ได้เลยนะครับ รับส่วนลดเพิ่มเติม 20,000 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้ากัน ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ Honda HRV 1.8e นะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ 595,000 บาทนะครับ รถ crossover ที่ผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ จองเพียง 199 บาทเท่านั้นนะครับ ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมมาเลยนะครับ 20,000 บาทครับลูกค้า ก็ทั้งโปรโมชั่นนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ยังมีประกันเกียร์เครื่องยนต์แถมให้นะครับ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ นาน 1 ปีเลยนะครับ เก็บงานคาสปานะครับ มีรายงานจากขายดีและวันทูคาให้ด้วยนะครับ ว่าคุณได้รถดีชัวร์ๆ 100%นะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ผมกับเจ้า HRV คันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครอยากจะดูรถคันต่อๆไปนะครับ ก็รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วกดแจ้งเตือน กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะชมคลิปต่อๆไปของเรานะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ